คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่โลกยังอธิบายไม่ได้ ลูกหินกลมยักษ์กว่า 300 ลูก กระจายอยู่ทั่ว costa rica บางลูกหนักถึง 15 ตัน และที่น่าทึ่งคือ พวกมันถูกวางเรียงอย่างแม่นยำ ราวกับมี GPS ลูกหินกลมยักษ์เหล่านี้ถูกค้นพบตั้งแต่ปี 1930 ระหว่างการเปิดพื้นที่ป่า costa rica วัสดุของลูกหินส่วนใหญ่ทำมาจากหินแกรโนไดโอไรต์ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่วางหินกว่า 50 กิโลเมตร ลูกหินบางลูกเรียงกันในแนวเส้นตรง เป๊ะราวกับใช้เครื่องมือระดับสูง บางกลุ่มจัดเป็นวงกลม หรือรูปแบบที่สัมพันธ์กับดวงดาว นักโบราณคดีเชื่อว่า หินเหล่านี้ถูกสร้างโดยอารยธรรมดีคีสโบราณ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า สร้างไปเพื่ออะไร ใช้วิธีใดในการขัดให้กลมสมบูรณ์แบบ และทำไมต้องวางเรียงกันอย่างแม่นยำขนาดนี้